คือชาวบ้านเข้ามาทำกินในพื้นที่ของบจทเนี่ย โดยบ่ได้ หลังจากบจทซื้อแล้ว เฮาบ่ได้วิ่งตำรวจเนาะบ่มีใครแจ้งจับแจ้งยับเนี่ยทำกินได้เต็มที่ ทีนี้เฮาปลูกข่าตะไคร้ลำไยเนาะ เนี่ยคือเป็นรายได้เสริม อย่างกินตึงวันเนี่ย เฮาไปรับจ้างกิน แต่เขาได้จากสวนลำไยนะขายลำไยขายมะม่วงขายตะไคร้ ข่าเนี่ย เนี่ยคือเงินเก็บของชาวบ้าน ในแปลงเนาะ ไทยไปเนี่ยจะมีข่าตะไคร้มาซื้อรอบหนึ่งวันนี้1,000คือเขาแบ่งภายในชุมชนเขาว่า วันนี้ทำ1,000 กิโลส่งเนาะ เขาคิดแค่กิโล7 บาท คนหนึ่งตัดวันหนึ่งจะได้ประมาณ150 โล100ก็700ก็ จะได้พันประมาณ1,000 กว่าเนาะต่อคนเนาะ นะชาวบ้านเลย คือปลูกของอย่างเนี้ยจะอยู่กับสวนได้หนึ่งคน คือมันต้องไปรับจ้างข้างนอกละ คือคนที่ขยันก็จะมีเงินฝากมีฐานะดีขึ้น ที่ผ่านมาป้อว่ามันตอบโจทย์ชาวบ้านบจทซื้อมาแล้ว แล้วทีนี้นะเราจะไป เอามาเป็นปัจเจกเป็นรายบุคคลเนี่ยเอาเป็นโฉนดรายบุคคลเนี่ย มัน บางคน มุมมองเหมือนกัน คือคนนึงคิดว่าได้ใบมาคือ เอาเข้าแบงก์ไปจำนองจำนำธกสอะไรอย่าง ธนาคารอย่างเงี้ย แต่คนที่เพิ่นทำกินเพิ่นก็อยากได้เป็นโฉนด รวมเป็นโฉนดหน้าหมู่ควบคุมโดยคณะ กรรมการของสหกรณ์คือการซื้อขายมันก็ มันต้องตกลงกัน ในที่ประชุมใหญ่ถึงหมด มันถึงจะซื้อขายได้ อย่าง นอกพื้นที่เขาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย90%เนี่ย ที่มีโฉนดเป็นของตัวเองเนี่ย ไปถามได้เลยบ่อยู่บ้านสักฉบับเลยแต่อยู่ในธกสในแบงก์หมดละก็จำเป็นต้องหาเงินน่ะ ไปโปะแบงก์หรือไปชำระแบงก์บ่มีเงินชำระแบงก์ต้องไปเข้าที่อื่น ขอ หาจากที่อื่นมา เอาไปให้แบงก์หลุดจากแบงก์แต่เป็นหนี้ที่อื่นต่อมันเป็น กงกรรมกงเกวียนเยอะพ่อเลยคิดว่า พื้นที่ที่เราเข้ามา ปฏิรูปเนี่ยที่บจท.ซื้อเนี่ยมันน่าจะเป็นโฉนดเป็นรายบุคคลครับ เจตนารมณ์เขาบอกมาตลอดว่าพื้นที่เนี่ยบ่อยากให้มันเป็น อุตสาหกรรมเนาะคืออนุรักษ์ไว้ให้เป็นเขต ของเกษตรกร คือทำกิน บ่อยากให้มันเป็นอุตสาหกรรมถ้าอุตสาหกรรมมาเนี่ย คำว่า ปัจเจกเนี่ยมันจะสูง ก็เลยอนุรักษ์ไว้ ให้มันเป็นโฉนดชุมชนรักษาไว้เป็นที่ทำกินให้ลูกให้หลานเนี่ย ชั่วลูกชั่วหลาน ต่อไปครับ ผมเองก็ ขอขอบคุณบจท.ที่เข้ามา ซื้อให้ชาวบ้านเนาะโดยได้ทำกินในพื้นที่เต็มที่ สิทธิชุมชนภาษีอัตราก้าวหน้า กองทุนธนาคารที่ดินคืออันนี้ทางพ่อเขาเองก็เรียกร้องภาครัฐมาโดยตลอดแต่ วันใดก็ยังบ่ฮู้แต่ว่ามันจะบรรลุเรื่องนี้นะ ถ้าเขาได้สิ่งนี้มาเนี่ยบจท.อาจจะ เตียวไปตั้งหน้าได้คือเขามีงบประมาณจากภาษี จากอันนี้มาสนับสนุน ในบจท.เงินอุดหนุน ธนาคารที่ดินหรือบจท.เนี่ย คือรัฐบาลต้องมาคิดละวันนี้ว่าจะเอามาจากไหนเขาเรียกร้องมาตลอดว่า อันก็ไปเก็บภาษีอัตราก้าวหน้า30 70หรือแล้วแต่รัฐบาลมุมมองของรัฐบาลว่าจะไปคิดเป็นอย่างไรแต่เขาเรียกร้องมาตลอด ขอ 70% คือบูรณาการเอาเข้ามาเป็นงบประมาณของเรื่อง ที่ดินหรือ ให้บจท.ขอฝากหน่วยงานบจท.ไว้ตัวว่า จะบูรณาการกับ สภาตำบล อบท.อย่างใดคือในท้องที่แต่ละท้องที่ ที่หน่วยงานที่จะเข้ามาพัฒนานะขอฝากบจท.ไว้ตัวครับ